บทที่ 967 เมื่อจักรพรรดิมารับด้วยตัวเอง ห้อง VIP ห้องที่ 8 ที่เสี่ยวซานและคนอื่นๆพักอยู่นั้นไม่ได้เคลื่อนไหวอีกต่อไปราวกับว่าเขาเพิ่งสร้างบรรยากาศขึ้นมาและทำภารกิจให้สำเร็จและห้อง VIP หมายเลข 10 ที่ตระกูลมังกรตั้งอยู่ก็ดูเงียบสงัดและยังไม่ได้ทำการประมูลใดๆในการประมูลครั้งต่อไปยังมีสิ่งของอีกมากมายที่ควรค่าแก่การประมูลในห้อง VIP แต่ละห้องและขุมกำลังที่ต่างกันก็ต้องการสิ่งที่แตกต่างกัน ในตอนบ่ายเมื่อพบกับรายการประมูลบางอย่างที่เหมาะสำหรับการพัฒนาของเผ่าพันธุ์มนุษย์เช่นสมบัติหายากที่สามารถปรับปรุงความบริสุทธิ์ของพลังงานเสี่ยวซานจะซื้อพวกมันด้วยเพื่อเตรียมตัวสำหรับอนาคตเพื่อสร้างทะเลธาตุในโลกมนุษย์ต่อไป อย่างไรก็ตามรายการส่วนใหญ่ในการประมูลครั้งนี้จะเป็นอาวุธและอุปกรณ์หรือสมบัติธรรมชาติที่สามารถดูดซับเพื่อเสริมประสิทธิภาพได้โดยตรงรายการในหมวดนี้ที่เสี่ยวซานต้องการมีไม่มากนัก แต่อย่างไรก็ตามเมื่อการประมูลในตอนกลางวันสิ้นสุดในช่วงบ่ายก็ได้เวลาพัก อันดับแรกของจำนวนการประมูลโดยรวมของวันที่2คือห้อง VIP หมายเลข 8 ที่เสี่ยวซานอยู่ ในวันที่2ความมั่งคั่งของตระกูลต้นทองฟ้าได้เข้ามาในวิสัยทัศน์ของมหาอำนาจของกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมดอีกครั้ง ไปกันเถอะไปเอาของที่ประมูลคืนมาใน2วันที่ผ่านมาเสี่ยวซานลุกขึ้นและเดินออกไป ผู้อาวุโสหลายคนรีบลุกขึ้นตามไปผู้อาวุโสคนแรกกระซิบข้างเขาว่าตระกูลมังกรคงจะ ไม่เป็นไรเสี่ยวซานโบกมือเพื่อแสดงว่าเขาไม่เป็นไร ต่อหน้าจักรพรรดิมากมายและยังคงอยู่ในราชสำนักไม่ว่าเผ่ามังกรจะทำอะไรพวกเขาจะไม่เสียเปรียบที่นี่ ไม่ต้องพูดถึงว่าซูอันอยู่ยังไม่ได้เป็นเจ้าเมืองคริสตัลแม้ว่าเขาจะเป็นเจ้าเมืองทั้งสองฝ่ายควรจะเท่าเทียมกันในศาลบรรพบุรุษในแง่ของสถานะ เดินออกจากห้อง VIP ข้างนอกก็เสียงดังแล้วเมื่อเทียบกับวันแรกผู้ประมูลเหนื่อยกว่าอย่างเห็นได้ชัด การอยู่ในที่คับแคบเป็นเวลา2วันไม่ใช่ความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนแต่การได้เข้าร่วมการประมูลขั้นสูงนี้เป็นโอกาสที่หาได้ยากสำหรับผู้เสนอราคาทุกคน การใช้ประโยชน์จากชั่วโมงแห่งกิจกรรมและการพักผ่อนนี้ทุกคนต้องลุกขึ้นและเคลื่อนไหวโดยธรรมชาติ หลังจากที่เสี่ยวซานเดินออกจากห้อง VIP หมายเลข 8 เขาก็ไม่รีบจากไปห้อง VIP อื่นๆรอบๆก็เปิดประตูออกมาทีละคนและคนที่แข็งแกร่งจากทุกกลุ่มชาติพันธุ์ก็ออกมาทีละคน จินเมี่ยวเซินแอบมองไปทางห้อง VIP หมายเลข 10 เมื่อประตูทางโน้นเปิดออกและเหล่าผู้มีอำนาจของเผ่ามังกรออกมาด้วยใบหน้าที่มืดมน เธออดไม่ได้ที่จะแลบลิ้นและรีบไปซ่อนตัวหลังเสี่ยวซาน เสี่ยวซานมีสีหน้าเหมือนเดิมและพยักหน้าไปทางกลุ่มมังกรที่นำโดยซูอันอยู่ด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ซูอันอยู่พยักหน้าเป็นการตอบแทนราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในขณะนี้อากาศรอบๆเสี่ยวซานก็บิดเบี้ยวแสดงให้เห็นคลื่นเหมือนระลอกน้ำในอากาศขุมกำลังในห้อง VIP โดยรอบสังเกตเห็นฉากนี้โดยธรรมชาติและตื่นตัวเกือบโดยไม่รู้ตัว วินาทีถัดมามีอีกคนอยู่ข้างๆเสี่ยวซานสวมเสื้อคลุมสีขาวดูไม่ต่างจากมนุษย์ทั่วไปมหาอำนาจจากเผ่าพันธุ์ต่างๆเกือบทั้งหมดอยู่เหนืออันดับที่11แต่ไม่มีใครเห็นรูปร่างหน้าตาของเขาอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามแม้ว่าเสี่ยวซานจะมองไม่เห็นใบหน้าของเขาอย่างชัดเจน แต่เสี่ยวซานก็สามารถสัมผัสได้ถึงรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวของเขาภายนอกนั้นอบอุ่นแต่ภายในนั้นดูเหมือนจะเป็นดวงอาทิตย์ที่แผดเผา เสี่ยวซานโค้งคำนับเล็กน้อยและกล่าวด้วยความเคารพฝ่าบาท ไปกันเถอะผู้มาเยือนไม่ใช่ใครอื่นนอกจากขุมกำลังแห่งแรกของจักรวรรดิไตเฉินผู้นำที่แท้จริงของกลุ่มภูตจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยาง หลังจากสัมผัสถึงลมปราณของจักรพรรดิคนที่แข็งแกร่งทั้งหมดก็โค้งคำนับเขา เสี่ยวซานตามจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางและเดินออกไปด้วยกันการปรากฏตัวของคนนี้ทำให้ชายที่แข็งแกร่งจากเผ่ามังกรมองหน้ากันด้วยความตกใจ โม่ฮวงอดไม่ได้ที่จะกระซิบไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาหยิ่งเพราะเขาได้รับการสนับสนุนจากเทียนหยางเมื่อใดที่กลุ่มต้นทองฟ้าและ หุบปากซูอันอยู่พูดออกมาความแข็งแกร่งของจักรพรรดินั้นน่าทึ่งมากแม้ว่าโม่ฮวงจะลดเสียงของเขาลงแต่จักรพรรดิจะไม่ได้ยินหรือ โม่ฮวงก็เข้าใจแล้วรีบเงียบและแสดงความเคารพในทิศทางของจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางอีกครั้ง ข้าขอโทษสำหรับปัญหามันเป็นความจริงที่ข้าเห็นเจ้าเมืองเหมยถูกโจมตีในวันนี้และข้ารู้สึกลึกๆเสี่ยวซานกล่าวกับจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางด้วยรอยยิ้ม นำมันมาจักรพรรดิเทียนหยางเอื้อมมือออกไปหาเขาด้วยความโกรธเสี่ยวซานรีบส่งผลทองฟ้าระดับราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ให้ ทันทีที่ผลทองฟ้าเข้าสู่ฝ่ามือของจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางมันก็หายไปทันทีและเสี่ยวซานก็มีขวดหยกอยู่ในมือซึ่งเป็นเมล็ดบัวอวตาร นี่คือสิ่งที่พวกเขาสัญญากันไว้ก่อนหน้านี้หลังจากการประมูลในตอนกลางวันสิ้นสุดลงเสี่ยวซานใช้ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อติดต่อกับจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางโดยบอกเขาว่าเสี่ยวซานต้องการรับรายการสำหรับการจัดส่งและกังวลว่าจะมีขุมกำลังในความมืดเขาขอพึ่งได้ไหม เสี่ยวซานไม่ได้คาดหวังให้ผู้ชายคนนี้มาด้วยตัวเองและตามเขาไปที่สำนักงานจัดส่งเพื่อไปรับรายการนั้นเป็นการส่วนตัว และการปรากฏตัวของจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางทำให้กลุ่มตกใจอย่างไม่ต้องสงสัย ทำให้คนที่แข็งแกร่งเหล่านั้นที่มีความคิดบางอย่างเกี่ยวกับตระกูลต้นทองฟ้าเงียบลงโดยไม่สมัครใจ เจ้าประมูลเยอะมากวันนี้เจ้าประมูลหอกมังกรแห่งแสงเพื่อโจมตีกลุ่มมังกรหรือจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางถาม เสี่ยวซานยิ้มและพูดว่าเนื่องจากทุกคนเข้าร่วมการแข่งขันเราต้องต่อสู้มันจะไม่ลำบากสำหรับจักรวรรดิไตเฉินของเราหรือถ้าหอกมังกรแสงตกไปอยู่ในมือของซูอันอยู่มันจะเพิ่มความแข็งแกร่งของมันอย่างแน่นอนข้าหลีกเลี่ยงเรื่องแบบนี้ดีกว่า จักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางเหลือบมองเขาเจ้ากล้าหาญมากกล้าหาญกว่าที่ข้าจินตนาการดีมาก ถ้าเสี่ยวซานไม่ได้ชนะหอกมังกรแสงวันนี้จักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางจะไม่ได้รีบปรากฏที่นี่เมื่อราคาสูงถึง 12,000 เหรียญอเมทิสถูกประกาศจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางเหลือบมองเสี่ยวซานโดยไม่ได้ตั้งใจ ราคานี้เกินมูลค่าที่แท้จริงของหอกมังกรแห่งแสงมาก แต่ดังที่เสี่ยวซานกล่าวเมื่อเสี่ยวซานมีหอกมังกรแสงนี้อาจไม่ช่วยอะไรมากแต่ซูอันอยู่จะมีผลกระทบอย่างมากหากไม่มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้ จากมุมมองของอสูรและผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้เห็นได้ชัดว่ามันจะมีประโยชน์มากซูอันอยู่เป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งในการต่อสู้เพื่อครอบครองตำแหน่งจักรพรรดิการทำให้เขาอ่อนลงหมายความว่าโอกาสของอาณาจักรไตเฉินมีมากขึ้น แน่นอนจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางไม่คิดว่าความสามารถของเสี่ยวซานสามารถแสดงอะไรในการต่อสู้เพื่อครอบครองตำแหน่งจักรพรรดิและการสนับสนุนให้เขากลายเป็นจักรพรรดิในอนาคตไม่ได้เริ่มต้นจากการสู้รบเพื่อครอบครองตำแหน่งจักรพรรดิ แต่เสี่ยวซานชนะการประมูลครั้งสำคัญ2ครั้งติดต่อกันแก่นแท้ของเลือดของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่และหอกมังกรแห่งแสง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นผลกระทบครั้งใหญ่สำหรับจักรวรรดิเทียนหยูและแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับอาณาจักรไตเฉิน ดีที่ท่านสอนข้าเสี่ยวซานกล่าว ข้าไม่เคยสอนให้เจ้าเป็นคนฟุ่มเฟือยจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ ตามจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางในการประมูลครั้งใหญ่การรักษาแตกต่างกันมากไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนแทบทุกชั่วชาติต้องโค้งคำนับและแสดงความเคารพต่อพวกเขา สำหรับการจัดส่งมันไม่ยากเลยไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับใครก็ตามที่กล้าทำการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยต่อหน้าจักรพรรดิที่มีแนวโน้มว่าจะแข็งแกร่งที่สุดในโลกในปัจจุบัน เสี่ยวซานไม่ได้จ่ายเงินจริงๆเขาแค่จ่ายผลไม้ทองฟ้าไม่เพียงแต่เขาเอาทุกอย่างที่เขาประมูลกลับมาเขายังเอาเหรียญอเมทิสพิเศษกลับคืนมาอีกด้วย การใช้จ่ายทั้งหมดของเขาในช่วง2วันที่ผ่านมายังไม่ถึง 25,000 เมื่อรวมกับเหรียญอเมทิส 5,000 เหรียญของหนิงเฉินเอินคราวนี้เป็นการเก็บเกี่ยวที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน เริ่มต้นด้วยหอกมังกรแห่งแสงเสี่ยวซานรู้สึกได้ทันทีว่ามีธาตุแสงที่บริสุทธิ์และทรงพลังมากไหลลงมาที่ด้ามของหอก และในองค์ประกอบแสงที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งนี้ยังมีความดื้อรั้นอยู่บ้างภายใต้การระเบิดขององค์ประกอบแสงที่รุนแรงมันกำลังจะเขย่าฝ่ามือของเสี่ยวซานออกไปแม้แต่ลายมังกรบนด้ามหอกก็ดูเหมือนจะแหลมคมกำลังจะปาดฝ่ามือของเสี่ยวซาน จักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางมองไปที่เสี่ยวซานด้วยรอยยิ้มครึ่งหนึ่งราวกับว่าเขาแค่อยากจะดูเรื่องตลกของเสี่ยวซาน